กินเลยกันมากัน
ในระหว่างที่เขากำลังวุ่นวายกัน มันสิมีอยู่ผู้หนึ่ง
ยายทำไมไม่เอิ้นเลย นั่งอยู่แต่โดนและแนมตั้งนานแล้วค่ะ หิวก็หิวค่ะ ตอนที่เลียปากแลบๆแล้วยายยังไม่เอิ้นเลยตอนนี้นะกำลังคิดอยู่ในใจแล้วกำลังสูแล้วนะยาย
ลืมลืมอีอ้วนมัน
อือหือยัง
มาลูกมา มาเร็วอีมา
เครียดอยู่ค่ะ โอ้โหนั่งตั้งโดนตั้งดีถ้าไม่ทวงก็ยายก็ไม่เอิ้นนะคะ
เร็วมาหายาเร็ว
ยังค่ะ ยังเล่นโทรอยู่ค่ะ
มึงเย่งกูไล่มึงออกหนีจากบ้านคือจังพ่อมึงอีกเด้อ
อ้าว
เดี๋ยว
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวมึงสิหนาวคันมึงถือไล่ออกจากบ้านคือพ่อมึง เดี๋ยวจะเอาพ่อมันไม่อยู่เดี๋ยวจะเอาไปไปไปปล่อยวัด
อืม พ่อนะคะ ไม่ใช่หนู
มึงมือนี่บุญบุญบุญมึงนี่มือนี่บุญเขาสาก
ยังไม่เอิ้นหนูอีกค่ะ
มือนี่บุญเขาสาก
วันนี้บุญหนูเหรอคะ
เออต้องเอาไปปล่อยวัดมือนี่
อ๋อบุญข้าวสารนะคะ
ต้องเอามันไปปล่อยวัดมือนี่
ยายก็ต้องเอาข้าวมาให้ข้าวสารสิคะบุญของหนูค่ะ ยังไม่เอิ้นหนูอีกค่ะ
ลูกมา
ถ้ายายพูดไม่พอค่ะ
เร็วๆย่าไปปล่อยวัดเด้
ยายให้ค่ะ ยายกำลังให้หนูอยู่ตอนนี้หนูกำลังเครียดให้ค่ะยายอยู่ค่ะ
ลูกบ่มีพอ
ป้าโทค่ะด่าลูกไม่มีพ่อลูกเลยค่ะ ยายด่าใครว่าลูกไม่มีพ่อคะโอ้
ลูกบ่มีพอ
โอ้ยายไม่มีผัว
โอ้
อืม
สู้ตีลูกบ่มีพอ
ยายนั่นแหละค่ะ ไม่มีผัวค่ะ ยายโอเลยค่ะ ยายโอเลยอย่าตีปากนะคะ มันแนวบดีนะคะ เดี๋ยวเขาก็ด่ามาอีกนะยายถือด่าอีกนะยาย
โอ้ยตีค่อยๆมึงอย่ามาอย่ามาด่ามาเด้อ
อืมปั้น
อีพอรักเนาะ
อืม
มันบ่มากันเหนียวมากันเหนียวทำใจยาก
อืมไปยัง
มันมาข้าวเหนียวให้
ฮะ
แม่มาข้าวเหนียวให้แล้วเบิ่ง
ให้ยัง
หั่นมีผู้ใดบอกน้ำมันแล้วเบิ่งน้ำตาไหล
ให้ตัวเอออือคือ
นั่น นั่นน้ำตาไหลนั่นอีหลี
เขาไม่ได้เรียกให้ยายขี้ตายาย
บ่น้ำตาไหลนั่น
เหมือนมันแนมพรอ่ะ
เบิ่งเบิ่งเบิ่งมองสอดเลยมัน มันมองสอด
อย่านะคะ อย่านะคะตามคิวค่ะ
อ๋อก้าก้าก้าไม่มีอันนี้เหรอลูกอ่ะก้า
อย่านะคะอย่านะคะ
ก้า
ยายป้อนหนูก่อนค่ะ วันนี้บุญข้าวสากนะคะ ค่ะนั่นแหละค่ะโอ้ยายก็ป้อนคำผมเกินไปค่ะ
เจ้าก็ลืมเอาไปวัดน้ำ
อืมอย่ามาพูดใกล้ค่ะ ปากเหม็นขี้เลยค่ะยายใช้ยาสีฟันอะไรนะคะยาสีฟันต้องเข้าแล้วนะคะยายโฆษณายานั่นแหละค่ะ ป้อนค่ะ
แนมหนาให้หยัง
ว่าสิว่าว่าสิว่า
หกหมดแล้วค่ะยาย ยายอันอยู่พื้นยายก็เก็บหน่อยยายจะไปจกใหม่ทำไมค่ะ
เอามันเป็นหยังก็เป็นคนจังสั่นเป็นหมาจังซี่
อืมเป็นหมาค่ะ
บอกว่า
ไปแล้วค่ะ อิ่มแล้วก็ไปสิคะ
อาจ้าลูกอ่ะ
นั่น
อีตากับอีสวยก็เป็นให้
อ่ะกันยังมายื่นให้ข่อยนะโอ้ยผิดเสียงมึงมาฆ่าตาสวดๆอยู่
เออ อาจ้า
เอาบังละ
หมดแล้วเหรอคะยายเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสากริมข้างล่างนี่ค่ะยาย ค่ะนั่นแหละค่ะยาย
อาจ้าจ้าอ่ะจ้าอ่ะจ้าอ่ะ
บ่ฮอดข่อยนั่นอีหลี
เอาวันนี้ก็ได้ยายกินเองดอกมะ
อาจ้าอ่ะ
โอ้ของหนูขอค่ะยายที่นี่ขอค่ะยาย ไม่ทันเลยโอ
สวย้ บักอาจ้า
FC ส่งมาใหม่หน่อยนะคะ
เดี๋ยวข่อยอ้อมทางนั่นก็ดอก
อาจ้าออกมาทางนี้กับมาพ่อบักอันนี้
ออกมา
อาจ้าจ้ามาทางนี้ลูกมา
ออกมาทางพี่ก็ไปพ้อบัก
ไม่เห็นบาปลูกกูนะสัว
บักฮู้ขี่นั่น
อืม
บักลูกทรพี่
โอดแล้วบ่กินเด้
อืม
อาตาตาตา
มึงอันเนี่ยเว้ยมึงทำได้กินคือนะมึงเนาะ
อาจารย์
ครับยายแล้วสิเก็บกินมื้อนี้ดอก
อืม
ค่ะแล้วจะเล็มกินเหมือนกันละค่ะยาย ตอนนี้ค่ะ
อืมอิหยังนี่ FC เพิ่นส่งมาบ่ยายเอสติดแขว
เออ FC คุณเนี่ย
อืม
ส่งมาให้หลายหลาย
นัวคักอันนี้เนาะ
คุณอย่างว่าพูดไปแล้วแต่
คันเพิ่น คันซ่องซ่องซ่องเดียวเพิ่นยังส่งมันนัวขนาดนี้คันสิบซ่องมันสินัวขนาดใดเนาะ
ส่งมาให้เยอะมาก
อืม โอเค กินกันไปก่อนนะครับ
เอามา